ถ้าตำแหน่ง Data Consult อะครับมันเปรียบเทียบกับ Consult แบบ Management Consulting ที่ว่าค่อนข้างแบบ exactly the same เลย มันต่างแค่เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
practice ที่ใช้แล้วกันเออ
อืม
เราก็จะค้นพบว่าตำแหน่งอ่า Data Consulting หรือ Data Translator เนี่ยยังค่อนข้างขาดมากเป็นที่ต้องการมาก ซึ่งจริงๆพี่มองว่าตรงนี้เป็น opportunity ที่ดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ Maitree นะครับ พี่ Maitree เนี่ยก็เป็น consult อยู่เนาะอยู่ที่บริษัท bluebik น้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วล่ะบริษัทนี้เนาะก็อยากจะให้พี่ Maitree เนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าตอนเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ยพี่เรียนอยู่ที่คณะอะไรครับ
พี่ Maitree นะครับเป็นอ่ารุ่นรหัสห้าเจ็ดเนอะตอนเรียนอยู่เรียนอยู่คณะที่ค่อนข้าง <laughs> ไม่ได้ใกล้กับ Digital Transformation หรือ เอ ไอ เลยจริงๆ คณะที่เรียนมาก็เป็นคณะจิตวิทยานะครับเป็นหนึ่งในคณะของจุฬานะครับสาขาที่เรียนมา major มันจะเป็น Industrial and Organizational Psychology เนอะมันก็จะยังมีความ relate กับแบบองค์กรนิดนึง
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ bluebik เนี่ยพี่ Maitree ทำ consult ด้านไหนครับ
ครับผมก็อ่าเหมือน spoil ไปแล้วนิดนึงนะคือปัจจุบันนะครับที่ทำงานเป็นอ่าตำแหน่งเรียกว่า Senior Consultant หรือว่า Senior Data Consultant ก็ได้ครับในทีมทีมทีมหนึ่งของ bluebik ซึ่งทีมเนี้ยครับเราชื่อทีมว่า Advanced Insight หรือว่าจริงๆชื่อมันก็คือ เอ ไอ อะไรนะถามว่าทีม เอ ไอ เนี่ยให้บริการด้านไหนก็คือให้บริการด้าน เอ ไอ แล้วก็ด้าน Big Data นะครับจริงๆถ้าจะ describe ได้ง่ายๆก็คือก็คือทั้งเรื่องของการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วก็เรื่องของการเอาข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมา crunch เป็น insight เพื่อมาทำ recommendation ให้กับทางธุรกิจ ก่อนหน้านี้อ่าคือพี่ก็ไม่ได้เรียนจบแล้วก็จำมาทำงานเรื่องตรงตำแหน่ง Senior Data Consult ของ bluebik เลยนะ ก่อนหน้านี้พี่ก็มีทำงานเป็น Consult เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นเป็น Consult ฝั่ง เอช อาร์ นะครับ เป็น เอช อาร์ Consulting Firm ที่หนึ่งที่ชื่อบริษัท Willis Towers Watson นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในอ่า global เอช อาร์ Consulting Firm
อยู่ที่ bluebik เนี่ยพี่ Maitree ทำอะไรบ้างอะครับ
เล่า Service ของ bluebik จากภาพรวมใหญ่ก่อนเนอะเราจะได้ zoom in มาถูทีม
อืม
Big Data ถูกนะครับ ก็คือ Service ใหญ่ของ bluebik เนี่ย bluebik เรียกว่าเป็น end to end digital transformation consulting company คำคำว่า end to end ก็คือต้องทำในจุดตั้งแต่เริ่มต้นจนจุดจบเนาะดังนั้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับตั้งแต่สมมติถ้ามีองค์กรมาปรึกษาเราว่าเราอยากเขาอยากทำ digital transformation เนี่ยมันก็จะต้องอาจจะบางบางองค์กรยังไม่มีความพร้อมในด้านของการวางกลยุทธ์เลยด้วยซ้ำมันก็จะไปเริ่มที่ service แรกของ bluebik ก่อนก็คือตัว management consulting นะครับเราอาจจะเริ่มทำในเรื่องของการวางกลยุทธ์ให้ก่อนว่าการที่เขาจะ transform องค์กรของตัวเองได้เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากอ่า vision คืออะไร mission คืออะไร
อืม
แผนกลยุทธ์เป็นยังไงนะครับถัดมาปุ๊บก็อาจจะเป็นเรื่องของการอ่ะจะทำ design consulting หรือแม้กระทั่งไปเรื่องของการทำแบบ software development อะไรเงี้ยครับเราก็เรียกว่า digital excellence หลังจากที่เรามี strategy มีอะไรแล้วเราอาจจะไปสร้างแพลตฟอร์มสร้างความเรียบร้อยในเรื่องของการทำเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือว่า system ต่างๆเราก็มีเรื่องของทีม พี เอ็ม โอ ด้วย พี เอ็ม โอ ก็คือทีมที่ช่วย manage project ขนาดใหญ่เนี่ยเพราะว่าการทำ digital transformation เนี่ยมันเป็นโครงการขนาดใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ทำแค่แค่ project project เดียวแล้วจบมันจะต้องมี เหมือนมี sub project ข้างในประมาณ สี่ห้า อันเกิดขึ้นพร้อมกัน ซึ่งมันก็ต้องมีทีมที่ spearhead อยู่ข้างบนคุมทั้งหมด
อืม
นะครับว่าโอเค project หนึ่ง สอง สาม จะต้องดำเนินการมาเสร็จเพื่ออะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นทีม พี เอ็ม โอ สุดท้ายมาทีม Big Data นะครับเป็นทีมสุดท้ายของพี่เนี่ยก็เป็น Big Data and Advanced Analytics นะครับก็คือในทีม Big Data ของเราเนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายมีอยู่ประมาณสาม service ใหญ่ๆภายในภายในทีมตัวเอง service แรกคือเรื่องของการทำ Data Strategy คือ strategy ตอนแรกของ Management Consulting มันอาจจะมีหลายแบบเนอะเพราะว่าในองค์กรก็มีหลายหลายหลายทีมหลายธุรกิจนะครับ แต่ว่าในทีม Big Data เนี่ย Data Strategy เราเน้นแค่เรื่อง Data เท่านั้นนะครับดังนั้นก็จะเป็นการวางวางว่าโอเค ถ้าเราอยากใช้ Data มาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจอ่าเพื่อมาตอบโจทย์ strategy strategy หนึ่งเนี่ยมันต้องมีการทำอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งสุดท้ายมันมักจะ drive ออกมาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า analytic use case นะครับยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากจะบริษัทไม่ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ เทรนด์มันเปลี่ยนไปเร็วมาก เราก็ไม่เข้าใจ segment ของลูกค้าตัวเอง ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลูกค้าของเรามี segment ยังไงบ้าง มันก็จะ drive มาเป็นว่าเราต้องการเข้าใจลูกค้ามากขึ้นเป็น strategy เราอยากจะจับกลุ่มลูกค้าใหม่ให้ได้เนี่ยครับมันก็จะ lead มาสู่โอเค use case อาจจะเป็นอ่าเป็น customer segmentation use case เนี่ยครับมันก็จะเป็นเป็นอะไรประมาณนี้ ส่วน service ที่ สอง ก็เป็นเรื่องของพวกแพลตฟอร์มต่างๆละเวลาเราจะใช้ใช้งานหรือ manage ตัว Big Data ครับมันก็ต้องมีแพลตฟอร์มตรงกลางนะไม่ว่าจะเป็น Data Warehouse Data Lake หรือไปจนถึงขั้นขั้นการทำ Data Mart เนี่ยครับมันก็ต้องมี service ที่ให้บริการตรงนี้ การเอาขึ้นคลาวด์หรือไม่เอาขึ้นคลาวด์นะครับ manage security อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแล้วก็ service ที่สาม service สุดท้ายเป็นเรื่องของ data governance and data management หลังจากที่มี strategy แล้วมีแพลตฟอร์มแล้วรู้ว่าจะไปยังไง แต่ทำไงให้มัน sustain ได้อย่างอย่าง long term ก็ต้องมีเรื่องของการทั้งออกมันจะเกี่ยวข้องกับ พี ดี พี เอ ด้วยนิดนึงนะว่าจะทำไงให้แบบ personal data ได้ดี รวมถึงว่าทำไงให้มันมี security ทำไงให้ data ของเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน เนื่องจากทีม เอ ไอ มันมี สาม service นะครับอ่า strategy platform แล้วก็ governance and management ใช่ไหม
อืม
อ่าตัวตำแหน่งของพี่ครับ senior data consultant จริงๆเราจะ tap กับจริงเรา tap ได้กับทุกอัน ไม่ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน
อืม
ครับผมเพราะว่าเราจะมาในเชิงของ data consultant เราเหมือนเป็นคนที่เข้าใจลูกค้า แล้วก็ translate ตัว information requirement หรือว่า business requirement เหล่านั้นนะครับ มาเป็นอ่าแผนแต่ละอย่างออกมาว่าจะต้องทำเป็น service อะไรมาบ้าง เนี่ยครับนั้นเราจะอยู่กับทุกทุกทั้งสาม service เลย อย่างเรื่องของการ design data warehouse พี่ก็ก็ก็ต้องลงไปร่วมร่วมด้วย เรื่องของ data management ก็ต้องร่วม แต่ว่าที่จะ tap บ่อยที่สุดคือข้อแรกคือ data strategy and use case เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า data consultant มีมีมี responsibility มากที่สุดนะในการเข้าไปเข้าใจ requirement ของของลูกค้า แล้วก็ crunch ออกมาเป็น use case ต่างๆ
พี่ Maitree แบบพอยงยงยกตัวอย่างได้ไหมครับเผื่อน้องๆบางคนอาจจะ อยากเห็นภาพที่เคลียร์มากขึ้นนะครับว่าตัวอย่างที่เคยทำมาครับพอแชร์ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ก็อ่าสมมุตินะ ไม่ใช่สมมติตัวอย่างจริงเลย ก็คือมันมีอยู่อ่าโปรเจกต์หนึ่งเนอะที่แบบว่ามีบริษัท บริษัทประกันเจ้าหนึ่งนะเขาก็อยากจะรู้ว่าในในธุรกิจของเขาเนี่ยมันสามารถใช้ Analytics มา improve ในเรื่องต่างๆไงได้บ้างนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปอะไรเงี้ยจริงๆ มันก็จะต้องมีเรื่องของมันมี framework มีอะไรเข้าไปจับเนะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเรา drive ตัว profit นะสุดท้ายเราทำธุรกิจมันก็ lead ไปสู่ profit นะเราจะต้องคิดแตกออกมาก่อนว่าโอเคในเรื่องของ profit มันก็จะแตกเป็น revenue กับ cost ใช่ไหมในเรื่องของ analytics เนี่ยครับเราในด้านของ revenue เราเอา analytics ไป Improve revenue ของเขาในส่วนไหนได้บ้าง สมมติถ้าเป็นบริษัทประกันรายได้หลักเขาก็จะมาจากการอ่าการขายเบี้ยประกันเนอะทีนี้การขายเบี้ยประกันนะครับมันก็จะมีหลายช่องทาง ช่องทางตัวแทน ช่องทาง telesales อะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะต้องคิดต่อว่าโอเคเราสามารถเอา
อืม
analytics มา improve ในเรื่องของแต่ละช่องทางไหนได้บ้างไหมเราอาจจะมีเรื่องของการไปจับตัว channel ของ telesales เนี่ยครับว่าเอ้ยเราทำไงให้การที่ตัวแทนขายประกันผ่านทางช่องทางโทรศัพท์เนี่ยครับเขามี success rate ในการขายมากขึ้นไหมซึ่งถ้าเราเพิ่ม success rate ในการโทร เช่นเดิมที่เขาโทร สิบ ครั้ง แล้วมีคนตอบรับการขายแค่หนึ่งครั้งหรือ
อืม
ศูนย์จุดห้า ครั้งเนี่ยครับเรา uplift ให้มันเป็น สอง ครั้งได้ไหม สองจุดห้า ครั้งได้ไหมครับให้มันมี
อืม
success rate ตรงนี้มากขึ้น มันหมายความว่าในหนึ่งระยะระยะระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาจะมี revenue กลับมาเพิ่มเพิ่มมากขึ้นทำมันก็มีมันก็มีหลายกลยุทธ์ analytics นะที่ที่เราสามารถคิดออกมา ซึ่งสุดท้ายเราเรียกว่า use case เนี่ยได้ยกตัวอย่างเช่นโอเค ถ้าโจทย์ของเขาของเรา objective ของ analytics ของเราคือเพิ่ม success rate เราจะต้องทำไง เราจะเสนอ product ให้ตรงใจกับลูกค้ามากขึ้นไหม
อืม
เนี่ยครับโดยวิเคราะห์จาก profile ของเขาหรือหรือวิเคราะห์จากการซื้อในอดีตของเขาเนี่ยครับเราก็สามารถเอาข้อมูล data เนี่ยมามา crunch ออกมาเป็น insight ตรงนี้ออกมาได้
อืม
ซึ่งจริงๆการจะทำนี้ได้มันก็มีหลายศัพท์
อืม
มันเหมือนมีหลาย analytics อยู่ข้างในเนอะในเรื่องของจะเข้าใจลูกค้าก่อนก็ต้องมี segment ออกมาก่อนเสร็จปุ๊บอาจจะเสนอ
อืม
product ที่ตรงใจได้รู้ segment ละเราเราต้องลองทำ
อืม
machine learning model เพื่อ test ว่าโอเค product แบบไหนอ่ะคนคนนี้ segment เนี่ยจะซื้อ เช่น segment A อาจจะชอบ
อืม
product แบบประกัน ประกันชีวิตบวกประกันสุขภาพ segment B อาจจะอยากได้แค่ประกันชีวิตอย่างเดียว ประกันชีวิตไทยก็มีหลายแบบอีก whole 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 life term life อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแล้วแต่มันก็ต้องทำเป็นพวกโมเดลมาเพื่อ
อืม
test
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าถ้าให้ภาพแบบเห็นจุดเริ่มกับจุดจบจริงๆจุดเริ่มก็คือเข้าไป crack business requirement ออกมาว่าจริงๆแล้วเขาอยากเขาอยากเพิ่ม revenue จริงป่ะหรือว่าจริง pain point ของ business เขาไม่ได้อยู่ที่ revenue อยู่ที่ cost เนี่ยครับพอเราได้ business requirement ออกมาแล้วเราลอง gen ออกมาเป็นแบบอ่าถ้าเป็นเชิง เอ็ม ซี management consulting จะเป็น strategy ถ้าเป็นเชิงของ data ก็จะเป็น use case เนี่ยพอได้ use case ออกมาปุ๊บเราก็ไปโอเค production ลองแบบทำเป็น pilot อะไรอย่างนี้ออกมาเนี่ยเพื่อ test idea ก็ออกไป launch จริงๆนะครับ step การทำงานแบบนี้
แล้วอย่างนี้พี่ Maitree จะต้องแบบ มีพื้นฐานเรื่องโปรแกรมอะไรมาก่อนไหมครับในการที่เราจะต้องทำ strategy หรือกลยุทธ์ให้กับทางลูกค้าเนี่ยครับ
พี่มองว่าถ้าเป็น data consultant ที่ที่เฉียบคมจริงๆนะก็คือคิดว่าจะต้องมีทั้งสองด้านทั้งมีด้านในเรื่องหัวคิดด้าน strategy ด้วย แล้วก็มีหัวคิดในเรื่องของ programming หรือว่าอย่างที่เรื่องของ
อืม
data scientist อย่างที่เราบอกด้วยแหละ
อืม
data science กัน เพราะในเรื่องของ strategy สุดท้ายสมมติว่าถ้าเราเราเข้าใจเรื่องของ data science มากเลย แต่ว่าเหมือนเรารู้
อืม
how อะเนอะแต่เราไม่รู้ why อะถ้าเราไม่มี strategy เราก็จะไม่รู้ why เราก็ปาเป้าไม่ถูก สมมติทำโมเดลโคตรเจ๋งเลยสุดท้ายไม่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมันมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะเออดังนั้นมันต้องมีมีทั้งสองด้านผสมกัน
อืม แล้วอย่างนี้พี่ Maitree ได้ได้ implement มากน้อยขนาดไหนอะครับ
จริงๆในทีมพี่อะครับจะได้ implement แต่ว่าโอเคพี่อาจจะเคย implement บ้างนิดหน่อยไม่ยังไม่เยอะมากเนี่ยครับแต่ว่าในในทีมใน
อืม
service ของเราเนี่ยจะจะได้ implement ค่อนข้างตั้งแต่ end to end เลยก็คือตั้งแต่ design เป็น use case ออกมาแล้วก็ไปจริงๆปกติมันจะเป็น data science เข้าไปลงลงไป implement เนอะก็คือลงไปทำโมเดลลงไปสร้างโมเดลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตำแหน่งตำแหน่ง data consultant เนี่ยอ่าเราไม่ได้เราจะไม่ได้ลงไป coding เองเนอะเพราะเรามี data scientist ที่เป็น
อืม
expert ในการรับผิดชอบส่วนนี้อยู่แล้ว
แล้วอยากถามต่อครับว่าที่ bluebik นะครับคือเขาก็ค่อนข้างจะไป expertise ในเรื่องการทำพวก Digital Transformation หลักๆเลยถูกไหมครับพี่ Maitree
ใช่ครับ จริงๆเราก็ในใน bluebik เราก็ ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆ bluebik คือเรา strong ด้าน management consulting มาเนอะเราก็ค่อยเราก็ได้เรื่องเรื่องของ
อืม
digital excellency เนอะส่วนทีม Big Data เราก็เราก็มีมาได้หลายปีละครับซึ่งใน service เราก็จะอย่างที่บอกมันมีทั้งสาม service นะมันก็ทำมาหลายปีแล้วก็จะเริ่ม strong มากขึ้น ในส่วนที่เรา strong มากก็จะเป็นในเรื่องของแบบอ่าพวกแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้ครับหลังจากพอเราเริ่มได้ทำลงมือทำแพลตฟอร์มสร้าง data lake สร้าง warehouse ให้ลูกค้าลูกค้าก็จะแบบเนี่ยอยากทำ เคส advanced advanced ต่อละเพราะบางทีเขาอยากฝันเขาฝันอยากไปทำ
อืม
machine learning ไงแต่ว่าสถานที่ให้วิเคราะห์มันยังไม่มีเลย
อืม
มันก็จะเป็นเคสพวกนี้ก่อน
การที่ทำงานที่ bluebik เนี่ยครับคือพี่ได้เจอลูกค้าหลายๆ industry เลยป่ะ
ค่อนข้างหลากหลายนะเอออย่างของ bluebik อะครับเราก็จะค่อนข้างแข็งแกร่งในกลุ่มของ financial service กับกลุ่มของ insurance ดังนั้นเราจะมีโอกาสได้เจอลูกค้าแบบนี้บ่อยที่สุดแต่ถามว่าตั้งแต่พี่อยู่มาปีหนึ่งเนี้ยพี่เจอแค่ insurance ไหมไม่เอออสังหาพี่ก็เจอเออ เอฟ เอ็ม ซี จี พี่ก็เจอเนี่ยครับก็จะมีหลายหลายหลายอุตสาหกรรมให้เราเข้าไป
อืม
touch
อยากถามว่าทำไมถึงพี่ Maitree มาทำงานด้านฝั่งเนี้ยครับเพราะว่ามันค่อนข้างแหวกแนวจากสิ่งที่พี่เรียนมามากเลยอยากรู้ว่าเอ้ยทำไมถึงมาฝั่งนี้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆคนที่เอออยากย้ายสายแบบเนี้ยครับ
ต้องบอกกันว่าตั้งแต่พี่เรียนอยู่อะถ้าพี่ตัวพี่เองจบไปพี่ก็อยาก touch กับอะไรที่มันค่อนข้าง futuristic นะพี่รู้สึกว่าพี่ก็ยังอยู่อีกหลายปีนะแบบ <laughs> เรียนจบเพิ่งอายุแค่แบบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ถ้าจะ invest เวลากับความรู้ไปกับอะไรสักอย่างก็อยาก invest ไปกับสิ่งที่มันมันน่าจะอยู่ไปได้นานแล้วมันสร้างได้ดีอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ
อืม
mindset อย่างที่หนึ่งพอในตอนนั้นนะเทรนด์มันก็ทุกคนรู้เทรนด์มาเรื่อง data เรื่องอะไรเงี้ยครับพี่ก็ก็เหมือน
อืม
mark จุดประสงค์นิดนึงว่าโอเคเราอยากเราอยากจะแบบมาในจุดเนี้ยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือในเรื่องของการแบบ solve complex problem เนี่ยครับเราก็เลยว่าโอเคถ้า
อืม
data บวก solve complex problem ผสมกันเฮ้ยมันน่าจะต้องเป็น something about consulting ที่มันเป็นในเรื่องของ data ครับก็เลยเหมือนเหมือนคิดคิดไว้ตอนแรกๆแล้วแหละตั้งแต่เรียนจบอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
เราเราเรียนจบปุ๊บเราก็คงเราพี่ไม่ได้เรียน stat หรือไม่ได้เรียนแบบ com sci อะไรเงี้ยมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม
mark ดาวเหนือของเราไว้ก่อนเราก็เลย jump consulting ก่อนเออว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยเราเราเราได้ครึ่งหนึ่งละได้เรื่องของ consulting ก่อน
อืม อืม
อืมแล้วแล้วบังเอิญ bluebik ตอนนั้นมันเปิด role ตรงนี้ขึ้นมาพอดีเงี้ยครับแล้วพี่ก็เรียกว่าอยู่ในแวดวง Data ระดับหนึ่งมีคนรู้จักมีอะไรเงี้ยครับที่ทำให้เราคุ้นชินกับพวก jargon หรือว่าความรู้เบื้องต้นของ Big Data เงี้ยครับพอเขาเปิด role ปุ๊บก็จำมาแล้วมันก็ได้โอกาสในตรงนี้ขึ้นมาพอดีนะครับ
อืม
งั้นก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนเล็งไว้ก่อนนะอะไรที่ futuristic
อืม
ก็ skill ที่อยากได้คืออะไรผสมกันก็ออกมาเป็นประมาณนี้
ตอนที่เขาสัมภาษณ์พี่ครับมันมี process อะไรบ้างครับแล้วพี่เตรียมตัวยังไงครับ
Consulting ก็คือ consulting ไงโดยเฉพาะในเรื่องของแบบที่ที่เป็น strategy อะไรเงี้ยมันก็จะเจอ case interview ซึ่งแน่นอนถ้าถ้าคุณมาสัมภาษณ์ทีม data คุณก็จะเจอเคสของ data เออ
อืม
อยู่คุงก็คงไม่เจอแบบ business เพียวๆนะนะของพี่ก็คือมี process ก็คือโอเคมันก็มี normal process ทั่วๆไปโทรมาเช็คก่อนนู่นนั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปสัมภาษณ์วันจริงนะซึ่งพอไปสัมภาษณ์วันจริงเนี่ยเราเขาก็จะ
อืม
go through resume ก่อนแล้วก็ถามว่าทำไมถึงสมัครงานนี้นู่นนี่นั่นทั่วไปแต่ว่าตัวไฮไลท์ก็จะเป็นตัวเคสนี่แหละว่าแบบโอเคเขาจะโยน business case มาให้แล้วก็ยกตัวอย่างโจทย์โจทย์อาจจะแบบโอเคทีมเซลล์เขาอาจจะทีมเซลล์ใน industry industry หนึ่งกำลังประสบปัญหาแบบนี้มากเลยนะครับทำไงเรา
อืม
แบบใช้ data มา uplift ตรงนี้ยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีไอเดียในการอย่างที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าแบบมันต้องมีไอเดียในการแบบตี
อืม
business requirement ให้ออกก่อนเราก็ต้องเราก็ต้องเหมือนทำ
อืม
case interview ปกติอะครับถามจากมาจากเขาก่อนว่า objective นี้ของนี้คืออะไร
อืม
ทีมเซลล์เนี่ยคือต้องการจะโอเค uplift ตัวยอดขายจริงๆใช่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วทีมของเขาไม่มีปัญหาเรื่องของ cost เรื่องของ operation
อืม
พอเรามาไปมา objective เสร็จปุ๊บก็เริ่มเริ่มคิดออกมาว่าโอเคถ้าปัญหาของเขาคือเรื่องของการ uplift sale เราจะเอา analytics มาจับยังไงได้บ้างมี data มันมี
อืม
analytics ค่าไหนบ้างมีนอกจากการใช้ analytics แล้วมันใช้ data ประเภทไหนให้มันมาตอบโจทย์ได้บ้างก็ก็อ่านที่เราจะคุ้นชินกันทั้งหมดจะ case in point หรือว่าจะ business book ต่างๆที่เราเจอนะครับอันนี้ก็คือพี่อ่านอยู่ละอืมเป็นเรื่องปกติของคนที่ต้องการจะเข้ามาสัมภาษณ์ที่นี่
อืม
ซึ่งนอกจากนั้นนะครับพี่ก็จะไปดูพวกถ้าเป็นของตำแหน่ง Data Consult ก็คือจะไปดูว่าโอเคถ้าแง่มุมต่างๆนะครับมันจะมีแบบไหนบ้าง
อืม
Customer Analytics มีอะไรบ้างเอ่อ People Analytics นะครับ
อืม
Operation Analytics จะมีอะไรบ้างต้องมีแบบในหัวนิดนึงอ่ะเวลาเจอเคสมามันจะได้ตอบถูก
คิดว่ามันมี soft skill แล้วก็ hard skill อะไรบ้างครับที่ใช้อะเหมาะกับคนประมาณไหนอะครับ
ถ้าตำแหน่ง Data Consult อะครับมันเปรียบเทียบกับ Consult แบบ Management Consulting ที่ว่าค่อนข้างแบบ exactly the same เลยมันต่างแค่เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
practice ที่ใช้แล้วกันเออจาก
อืม
practice ในเชิงของ Management Consulting ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ strategy เป็นหลักเนอะ
อืม
แต่ว่าในเชิงของ Data เราอาจแค่แค่จะต้องเปลี่ยนมาเข้าใจในมุมของการใช้ Big Data ในองค์กรมากขึ้นก็คือ soft skill กับ hard skill มันอาจจะค่อนข้างใกล้เคียงกันโดยเฉพาะ soft skill อ่ะถ้ามาฝั่ง soft skill ก่อนเนี่ยครับมันก็แน่นอนมันก็จะต้องมีเรื่องของการแบบทำในเรื่องของการ gather business requirement อะไรเงี้ยทั้งหมดมันก็คือแบบเรื่องของการทำ
อืม
problem solving เราเราเข้าใจปัญหาของลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องของการแบบ
อืม อืม
client management นะคือเราทำงานเราก็ไม่ได้แค่ solve the problem เราก็ต้อง manage ลูกค้าด้วยแล้วก็รวมถึงอย่างที่สามก็เป็นเรื่องของ project management นะก็คือทำงาน consulting ก็ต้องทำเป็น project ก็ต้อง manage project ให้ได้ ถ้าพอแล้วถ้าเราจะขึ้นมาตำแหน่ง senior หรือขึ้นแบบ upper upper manager อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของ team management เพิ่มขึ้นมาแต่แน่นอนที่สำคัญที่สุดมันก็คือ logical thinking แหละของของ consulting แหละว่าเราจะ
อืม
tackle ปัญหาแต่แต่ละวันยังไง
อืม
ครับส่วน hard skill ที่อาจจะต่างจากจาก
อืม
consulting ทั่วๆไปก็คือในเรื่องของการมีความเข้าใจในเรื่องของ big data เช่นแบบพูดถึง data warehouse เราเราอาจจะต้องเข้าใจว่า data warehouse หรือ data lake เนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าเออสองอย่างนี้ต่างกันยังไงหรือ data mart เนี่ยครับเราจะต้องมีการเข้าใจในในการ operate ของ Big Data ถ้าพูดคอนเซ็ปต์เร็วๆของ Big Data เนี่ยครับเราจะต้องเข้าใจว่าโอเค data source มาจากไหนได้บ้างมาจาก social media ได้มาจาก database ได้มาจากแอปพลิเคชันต่างๆได้เนี่ยครับแล้ววิธีการดึงจาก source เหล่านี้เข้ามาใน data warehouse ของเราก็มีหลายแบบเนอะจะ
อืม
อี ที แอล มาแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
extract transform load มายังไงบ้างเนี่ยครับแล้วเข้ามาเข้ามาใน warehouse เออมันก็จะมีแบบคอนเซ็ปต์ต่างๆแบบ data model ข้างในจาก warehouse เนี่ยเราจะไปต่อขึ้น
อืม
analytics ยังไงได้บ้างจะไป visualize ยังไง ไปทำ machine learning ยังไงนะครับมันเหมือนจะต้องมีภาพคอนเซ็ปต์ big data โดยรวมอย่างเงี้ยนิดนึงถ้าตำแหน่งของ data consulting เนี่ยครับจะต้อง coding เองไหมจริงๆ eventually เราเราควรจะ coding ได้ระดับหนึ่งเอออย่างน้อย เอส คิว แอล อะไรเงี้ยอาจจะต้องได้ระดับหนึ่งมันแล้วแต่ type of project อย่างของพี่เองพี่ก็ยังไม่เคย coding เองเท่าไหร่ส่วนมากก็ก็ใช้ data science เอ้ยไป coding ให้หน่อย จริงๆก็ไปกราบการว่าช่วยช่วย
อืม
coding ให้ผมหน่อยครับ
อืมอืม
ทำไม่เป็น เออแต่ว่าจริงๆหน้าที่เพราะว่าหน้าที่ของหลักของเราคือเราเข้าใจ
อืม
business requirement ไงคือเราต้องเป็นเหมือนเหมือนตัวแทนลูกค้าเนอะว่าแบบจริงๆแล้วอยู่คิดโมเดลแบบนี้มาสุดท้ายมันตอบโจทย์ตอบ
อืม
objective business ของที่ของเราจริงไหมเนี่ยครับว่าเรื่องของการดีไซน์ data model เพื่อสุดท้ายแล้วมันเป็น warehouse เนี้ยเออ warehouse นี้จะตอบโจทย์เคสของลูกค้าหรือไม่ถามว่างานนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ aspire to be consultant แหละเออซึ่งอย่างที่มาร์คครับคือถูกต้องเลยคือต้องคนที่ชอบแก้ปัญหา
อืม
แต่ว่าก็ยังมี knack มีความสนใจในเรื่องของแบบ technical ด้าน big data นิดนึงเพราะว่าถ้าเราแบบว่าเราเราชอบการเป็น consulting แหละ consultant แหละแต่ว่า
อืม
เราไม่เอาเลยอ่ะเราไม่สามารถแบบอ่าน book อ่าน อ่าน textbook เกี่ยวกับ big data ได้เลยอ่ะเราก็จะอยู่กับมันไม่ได้ไงมันต้องแบบสนใจนิดนึงอ่ะ
อืม ที่อยากถามว่าโอกาสของตำแหน่งเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
จริงมันก็มันก็มีหลายชื่อนะบางอย่างที่ของ bluebik ก็จะใช้คำว่า data consulting เนี่ยบางที่ก็อาจจะใช้คำว่า data translator บางที่อาจจะใช้คำว่า data analyst อะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วตัว role จริงๆนะครับของที่ของ data consulting ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือน translate อ่า business requirement มาสู่ use case ต่างๆ มาสู่ analytics แบบประเภทต่างๆเนี่ยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะถ้าเราอ่าน article ออนไลน์เนี่ยของแบบแม้แต่ประเทศที่ develop มากๆแล้วอย่าง ยู เอส อะไรเงี้ยครับเราก็จะค้นพบว่าตำแหน่งอ่า data consulting หรือ data translator เนี่ยยังค่อนข้างขาดมากเป็นที่ต้องการมากในตลาดครับผมซึ่งจริงๆพี่มองว่าตรงนี้เป็น opportunity ที่ดี ถ้าเรามีความสนใจใน data ระดับหนึ่งแล้วเราก็อยากมาสาย consulting ด้วยเงี้ยครับเราก็ควรจะมองหา opportunity opportunity ตรงนี้ไว้ เราก็พยายาม up skill up ความเข้าใจเกี่ยวกับ big data knowledge แล้วก็ up skill ด้าน consulting นะครับพี่เชื่อว่า แบบอย่างใน ยู เอส มันยังขาดเลยเนอะซึ่งเขา very develop กว่าเราละแต่ภาพมาที่ประเทศไทยที่แบบโอเค firm ในประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้ develop เท่าเท่า ยู เอส เนอะยังมีความไม่พร้อมด้านแพลตฟอร์มอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเราไปถึงถ้าประเทศเราแบบอีกสักห้าถึงเจ็ดปีข้างหน้ามันไปมันไปถึงจุดที่พร้อมมากๆแล้วอย่าง ยู เอส นะครับ role เนี้ย role data translator หรือ data consulting เนี่ยครับจะจะยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้นนั้นคิดว่าพี่มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสทองที่ที่ถ้าเรามีความสนใจก็คว้าไว้ได้เลย
ใน culture ที่ bluebik เป็นไงบ้างอะครับพี่
ก็จะบอกว่า work hard play hard ก็ได้นะ ก็คือทุกคนทำงานสนุกอะทำงานสนุกแล้วก็แล้วก็เต็มที่ไปกับมัน เราก็ทำงานเป็น squad squad เป็น project ไปเนอะแต่ละทีมก็จะมีแบบ project manager ทุกคนก็จะพยายามแบบโอเคเราพยายาม solve ปัญหาไปด้วยกันเจอเรื่องยากๆก็ผ่านกันไปด้วยกันพอผ่านกันไปได้แล้วเราก็ไป
อืม
celebrate ด้วยกันอะไรครับมันมันมันเป็น vibe ที่ดีนะเป็น vibe ที่สนุก
ค่อนข้าง flat ไหมครับที่ที่ bluebik นะครับ
ค่อนข้าง flat ครับเรียกว่าได้ว่าค่อนข้าง flat เลยเพราะว่าส่วนมากอ่าคนที่เป็นระดับบนๆเนี่ยครับก็จะก็จะค่อนข้างอายุน้อยแล้วเราก็จะได้ touch กับพี่ๆระดับ director ระดับ
อืม
beyond ค่อนข้างบ่อย อย่างอย่างตัวพี่เองก็จะได้จะได้คุยกับอ่าถ้าน้องๆช่วงนี้พี่โบ๊ทดังเนอะช่วงนี้พี่โบ๊ท
<laughs> เห็นเต็มแบบ YouTube เลย
เออใช่เต็มไปหมดเลย <laughs> พี่ก็จะได้ touch กับพี่พี่เป็นแค่ Senior Data Consultant เนี่ยแต่พี่ได้ touch กับพี่โบ๊ทค่อนข้างบ่อยมาก
พี่ Maitree มีอะไรอยากจะฝากอะไรให้น้องๆไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาตัวเองหรือว่าจะเป็นงานสาย consult หรือจะเป็นเรื่องเรียนหรือกิจกรรมในมหาลัยก็ได้ครับ
ถ้าถ้าอยากมาสายของ Data Consultant ก่อนละกันเนอะ
อืม
น่าจะคนที่ที่คนจะสงสัยมากที่สุดเลยคือจบไม่ตรงสายมาทำได้ไหมเป็นคำถามที่แบบคำถาม
อืม
number one ที่เราเจอ ซึ่งคำตอบก็คือได้ แต่ว่าอย่างที่อธิบายไปตอนต้นเนอะว่าจริงๆแล้วเราต้องมีความสนใจระดับหนึ่งนะครับ อืม
อืม
ซึ่งแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่า อ่า พอเราสนใจแล้ว แล้วจุดที่เราจะมา value added คือตรงไหน ถ้าคุณเป็นคนตรงสายครับ คุณเรียน data science มา คุณเรียน com sci อะไรเงี้ยมาครับ มันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยว่า
อืม
you อาจจะมา fill in ใน role ของแบบอ่า data science หรือว่า data engineer ครับ แต่ถ้าเรียนตรงสายมาเช่นกันแต่อยากมาทำ data consulting เนี่ย ก็จะยิ่ง value add คุณก็จะ value add ในเชิงของ technical แต่ว่าสิ่งที่ you ต้องเติมจะเป็นเรื่องของ business case นี่ครับ business side ถ้าคุณเรียนมาไม่ตรงสายเออคุณจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
อย่างของพี่เองพี่ก็คือพี่ก็ไปเก็บ consulting ก่อน แต่ในเชิงของ
อืม
consulting นะพี่ก็รู้แล้วโอเคพี่จะ value add ในเชิงของ consulting ให้กับให้กับที่นี่ได้อ่าแล้วแต่ว่าพี่ก็ต้องทำการบ้านในเรื่องของ
อืม
technical เพิ่มเติมส่วนในเรื่องของชีวิตการเรียนแล้วกันเนอะก็คือการเรียนกับกิจกรรมที่มองว่าจริงแล้วคงคลาสสิกแหละเหมือนที่ทุกคนบอกก็คืออย่าอย่าอย่าเรียนอย่างเดียวทำกิจกรรมอืมเพราะว่าถ้าเรียนเราเหมือนเราเหมือนได้
อืม
theory นะได้ theory ออกมา
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ไปทำกิจกรรมมันเหมือนเราไม่ได้ไป hands on experience ไปไปลองผิดอีกบ่อยๆ จริงๆ ลองผิดลองถูก most especially ลองผิด ส่วนมาก skill ที่พี่เอามาใช้ในการทำงาน consulting ส่วนใหญ่ก็มาจากการทำกิจกรรม ไปทำกิจกรรม หรือว่าไปอย่างน้อยไปแข่งเคสอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เราแบบได้ลองรับฝีมือจริงๆลองผิดถ้าสนใจมาสาย
อืม
Data ครับ นอกจากเรื่องว่าตรงสายไม่ตรงสายแล้วอะทิปที่พี่ทำให้ตัวเองอะก็คือพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นนะซึ่งในเรื่องของการอ่าน
อืม
article อย่างน้อยเราไปสมมติอ่าเราใช้แอป Medium เนี้ยอย่างน้อยเราไป subscribe อะไรที่มันเป็นหัวข้อแบบ
อืม
data transformation machine learning อะไรอย่างงี้ไว้หน่อยเนี่ยครับหรือเวลาเราอ่าน article แบบ เอช บี อาร์ อ่าน article ของ McKinsey บี ซี จี อย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าถ้าเราแบบจูนความสนใจของตัวเองไว้ให้มันได้อ่านเรื่องพวกนี้เราก็จะเริ่มเจอ jargon พวกนี้เราก็จะเจอคำเดิมๆบ่อยๆ เจอ machine learning เจอ data warehouse เจอ data lake อะไรเงี้ยครับเราพอเราคุ้นชินกับเทอมหรือเรื่องพวกนี้เวลาเรามาสัมภาษณ์มันแบบ มันถ้าเราอ่านมาตลอดอะคอยอ่านมันมาเรื่อยๆเป็นปีอะมันก็จะมันก็จะช่วยได้เยอะ
สะสมอืมอืมแล้วพวกนี้มันฟรีด้วยใช่ไหมครับแบบพวก
มันสะสม
McKinsey Bain
ใช่ๆถ้าพวกพวกนี้ค่อนข้างฟรีแต่ว่าอย่างมันก็จะมีบางแอปที่ต้อง
ที่
subscribe อย่าง Medium ก็จะมี subscribe subscription ของมันอย่างเงี้ยครับ
ก็ขอบคุณพี่ Maitree มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่มีประโยชน์มากสำหรับน้องๆนะครับเชื่อว่าน่าจะมีน้องหลายคนเลยนะครับที่สนใจการทำ consult ที่บริษัท bluebik มันเป็นบริษัท consult Rising Star หนึ่งอยู่เนาะก็ขอบคุณมากที่มาแชร์มุมมองให้ให้ฟังนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยจะเป็นเรื่อง Data แล้วก็ เอ ไอ แล้วก็การสวิตช์สายจากที่เรียนมานะครับที่ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตรวบรวมแล้วก็มาถามพี่ Maitree อีกทีแล้วกันนะครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆก็อ่าจริงๆพี่ก็มี Facebook เนอะเป็นคนธรรมดาทั่วไปนั้นถ้ามีข้อสงสัยอะครับก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook พี่ก็ได้เนอะ Facebook พี่ก็จะเป็นชื่อกับนามสกุลพี่เลยเป็น Maitree TANUNGKUNANIJ นะครับเดี๋ยวให้ทางพี่มาร์คขึ้นไว้ให้นะครับผม
ได้ครับโอเคใครมีคำถามแล้วก็ติดต่อพี่ Maitree ได้เลยก็ขอบคุณมากนะครับที่
ผมยินดีครับผมหวังว่าจะได้เจอน้องๆมาในสายนี้มากขึ้นนะครับ
แบบครับ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ